PIT Channel สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน เดี๋ยวมื้อนี้พิมพ์สิพาไปเลาะจ้าเลาะป่าเลาะเขาเด้อ <laughs> กับคุณพี่สาวเพิ่นฟ้าวไปไปแล้วจ้า อันบ่ทาน้องคันหัวคิดก็สิบ่ได้อันก็สิเอาบ่ทันกันเด้อจ้านั่นน่ะ อัน ค่อยๆเห็น พวกนี้จ้ามื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเด้อจ้าคาดว่าแบบว่าเพื่อฟุกจ้าเพื่อสิได้พ้อเห็ดคือบ้านคือเมืองเพิ่นบ่ได้ออกบ้านหลายเทื่อเลยจ้า <laughs> อาจจะมีลมได้เด้อจ้าเด้อคันมีเสียงลมได้ก็ขออภัยไว้อยู่ตรงนี้เด้อจ้าเดี๋ยวพิมพ์สิพาไปเบิ่งว่าอั่นบรรยากาศมื้อนี้สิเป็นจั่งใดเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มีแดดแด่อยู่จ้ามีแดดแด่แต่ว่าอากาศก็หนาวหนาวคือเก่าล่ะจ้า มึงอั่น นึกว่าแม่น summer โลดจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าเด้อจ้าเด้อ เบิ่งสภาพอากาศตอนนี้โลดจ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโลดจ้า อยู่ทิวเขาพู้นคุณพี่เพิ่นกำลังสิถ่ายรูป ได้ผู้บ่าวแล้วบ่ถ่ายพ้อบ่ <laughs> ช่วงหน้าร้อนก็เป็นตามักย่างเล่นอยู่จ้าพี่น้อง คนก็มาหลายหลายแหมจ้าเห็นเห็นผ่านอั่น เห็นรถมาจอดหลายอยู่ อันนี้ก็สิเป็นทะเลเลยจ้าเนี่ยจ้า อยู่หม้องหั้นอยู่อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวสิพาไปต่อจ้าสิพาขึ้นเนินขึ้นเขาเด้อจ้าเด้อนี่ก็ ไอ้ เป็นค้อยเป็นนั่นสูงอยู่เดะจ้า เวลาถ่ายมันเบิ่งบ่สูงปานใดแต่ว่านั่นเวลาขึ้นไปนี่สูงอยู่จ้า ลงล่างแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวภาพอาจอาจสิสั่นๆอยู่เด้อจ้าเด้อ โอ้น้ำตกน้อยแหมจ้าเบิ่งแหน่ <laughs> ยังมีน้ำให้เบิ่งอยู่จ้า บ่มีกบบ่มีเขียดบ่เหอสิได้หาจับเนี่ย อันนี้กำลังสิขึ้นเนินไปจ้า ผู้หนึ่งก็บ่ท่าบ่ท่าเดะ ย่างไปประดักไวๆๆๆไปโลด <laughs> พู้นได้บรรยากาศคือหยังอะจ้าพี่น้องจ้า ลูกชายนั่นพิมพ์ว่าสิเอิ้นลูกชายให้มานำก็บ่มาบอกว่าสิอยู่นำพ่อว่าซั้นแม่ก็เลยได้ ลองมาผู้เดียวเลย กับคุณพี่เพิ่นนี่ล่ะจ้า เบิ่งบรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง อั่น พู้นแหมจ้าแสงพระอาทิตย์แหม เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งนี่โอ๊ยมาเสียวแท้ละหือบาดนี้แหม อุ๊ยเสียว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  เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ โอ๊ยมีทางลงพร้อมจ้าหม้องนี้ผู้ใดสิกล้าลงเนาะบาดเนี่ย มึงแหน่มึงแหน่มึงแหน่จ้าพี่น้อง เลิกๆแหม ไปหม้องหั้นก็ตกไปหม้องหั้นก็แล้วจัดโลดแหล้วจ้า ฮะ เป็นตาย้านคือหยังอะจ้า ฟังเสียงน้ำทะเลได้จ้าได้ยินบ่ฟังเสียงน้ำ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆเพิ่น ต้นไม้ต้นไหล นะจ้า หนาวเติบอยู่จ้าเพราะว่ามันติดกับทะเลแล้วลมก็แฮงพร้อม จะปีนเขาอีกกันจ้า ผู้บ่าวมาเรียน <laughs> ใกล้แล้วระบาดเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย <laughs> ข้อยสิตกบ่น้อ ขายังบ่แข็งแรงอยู่ พ่อ <laughs> พ่อผู้บ่าวแล้วขาอ่อนตลอด <laughs> โอ๊ยตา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 ย จังซี่ล่ะบ่เพิ่นว่าคนโสดนี่นะ <laughs> ผู้หนึ่งเพิ่นหัวขวนแล้วจ้าผู้หนึ่งอะ <laughs> ผู้หนึ่งเพิ่นหัวขวนแล้วใส่หัวติ๊ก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 เลยว่ามันเพิ่นอยากกันมาเข้าในนั่นกลุ่มนำกันบ่เนาะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
โสโสเด้อค่ะโสเด้อ <laughs> คุณสิมาถ่ายรูปอีหยัง <laughs> สิมาถ่ายรูปเอาคนไทยให้เห็นนั่นนี่สมมุติว่า <laughs> ถ่ายงามๆเด้อคันบ่งามโทษผู้ถ่ายเด้อค่ะ
ถ่ายรูปให้
<laughs>
ถ่ายรูปไปนะ
ถ่ายรูปให้แหน่ว่าซั่นเอาเดี๋ยวถ่ายให้เลยเนี่ย อืม
ไม่ไม่เอาเอาก็
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่น้องเบิ่งพระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์อยู่นี่กัน มางามแต่ล่ะ อู้งาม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  มุมหามุมกล้องกัน <laughs> กำลังถ่ายรูปอยู่เด้อจ้าพี่น้องหามุมกล้องงามๆให้พี่น้องเบิ่งกัน อู้งามค่ะงามเนี่ยจ้ะ โอ้ยลมแหงค่ะจ้าพี่น้อง ใกล้สิจบทริปแล้วจ้าย่างมากันประมาณนึงแล้วฝอยกันแล้วฝอยอีกบาดนี้กำลังสิพากันเดินกลับบ้านเด้อเนี่ยจ้า <laughs> ตอนนี้กำลังสิเดินทางกลับจ้า สำหรับทัวร์นี้ทริปนี้นะจ้าพิมพ์ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนคือเก่าละจ้าที่เขามาติดตามเขามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พิมพ์มาตลอดเลย พิมพ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันนะจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า